รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถิ่นวิมานใต้น้ำ ตำนานนครหงส์ ลำโขงสวยสุดตา งามแก่งฟ้าแก่งจันทร์ ถ้ำแสงธรรมนามเรืองรอง ร่อนทองฝั่งนที พญาอนันตนาคาธิบดีคู่เมือง ลือเลื่องประเพณีลอยกระทง สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ไตรมาส 3 4 ประจำปีงบประมาณ 2565 กศน.ตำบลปากชม สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอปากชม ตัวชี้วัดด้านจำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลปากชม ตั้งอยู่ที่บ้านนาหงส์ หมู่ที่ 8 ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลย ในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลนครหงส์ โดยได้รับความอนุเคราะห์พื้นที่ในการก่อสร้างจากองค์การบริหารส่วนตำบลนครหงส์ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวกนกพันธ์ ชลศิลป์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายพรชัย อินตาโคตร ตำแหน่งครูผู้ช่วย ผู้นิเทศติดตามการดำเนินงานของกศน.ตำบลปากชม กศน.ตำบลปากชม มีบุคลากรปฏิบัติงานประจำตำบลดังนี้ 1. นายอำนาจ จันทมี ตำแหน่งหัวหน้ากศน.ตำบล 2. นายชิดณรงค์ Intajron ตำแหน่งครูกศน.ตำบลปากชม และ 3. นางสาวชนิการ อาจแก้ว ตำแหน่งครูกศน.ตำบลปากชม กศน.ตำบลปากชม มีเว็บไซต์ แฟนเพจ เครื่องสาธารณูปโภค อุปกรณ์สำนักงาน Wi-Fi ไว้บริการ และดำเนินการจัดทำข้อมูลของกศน.ตำบลปากชมครบถ้วนทั้ง 12 รายการ ในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลปากชม มีสถานที่มั่นคง โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดสร้างจากสำนักงานกศน.และได้รับการสนับสนุนที่ดินจากองค์การบริหารส่วนตำบลนครหงส์ มีความเป็นสัดส่วน สะอาด ปลอดภัย มีสื่อที่หลากหลายและทันสมัย ตามความต้องการของผู้ใช้บริการ มีบุคลากรที่มีความรู้ ความสามารถ คอยให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาในเรื่องของการใช้งาน พร้อมทั้งแนะแนวการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชนในพื้นที่ มีมุมความรู้ต่างๆ เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ให้กับผู้มาใช้บริการที่กศน.ตำบลปากชม ด้านระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลปากชม ได้ศึกษาและรวบรวมข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล เพื่อประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา การจัดทำแผนสอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นของสำนักงานกศน.และนำแผนสู่การปฏิบัติดำเนินการตามที่กำหนด พร้อมทั้งมีการประเมินผล รายงานผล มีการจัดทำแผนและรายงานผลในระบบ DMIS ได้บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ด้านความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลปากชม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็นเชิงประจักษ์ มีการบูรณาการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ และมีการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อความเหมาะสมและความต้องการของชุมชน อาทิเช่น การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลปากชม ได้ดำเนินงานจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้รับผิดชอบดังนี้ 1. นายอำนาจจันทมี ตำแหน่งครูกศน.ตำบล รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน 65 คน 2. นายชินรงค์ Nokhook Intajron ตำแหน่งครูกศน.ตำบล รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน 65 คน และ 3. นางสาวชนิการอาจแก้ว ตำแหน่งครูกศน.ตำบล รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน 62 คน รวมเป็น 192 คน และได้ดำเนินการสอนในรูปแบบพบกลุ่ม สำรวจความต้องการของผู้เรียน และจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญา คิดเป็น เพื่อให้ผู้เรียนคิดแก้ไขปัญหา นำพาไปสู่ความสุขและความสำเร็จของนักศึกษากศน.ตำบลปากชม ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีสิทธิ์เข้าสอบ NNET จำนวน 24 คน เข้าสอบ 22 คน คิดเป็นร้อยละ 88 มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่สอดคล้องกับบริบทชุมชน และความต้องการของผู้เรียน อาทิเช่น โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ระหว่างวันที่ 13-16 สิงหาคม 2565 ณ กศน.ตำบลปากชม โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องเพศศึกษาแก้ปัญหาโรคเอดส์ให้ความรู้เรื่องเพศศึกษา โรคติดต่อทางเพศ การป้องกันและรักษา วันที่ 11 สิงหาคม 2565 ณ กศน.ตำบลปากชม โครงการอบรมคุณธรรม จริยธรรม นักศึกษากศน.ปากชม คิดดีทำดีสังคมมีสุข ให้ความรู้เรื่อง คุณธรรม จริยธรรม การครองตนในการดำเนินชีวิตประจำวันและสังคม วันที่ 17 สิงหาคม 2565 ณ วัดโพนแก้ว บ้านนาคอ ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลย ด้านร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ กศน.ตำบลปากชม มีผู้เรียนการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาบังคับทุกระดับในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมา ที่ลงทะเบียนในรายวิชาบังคับทั้งสิ้น 217 คน และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป จำนวน 174 คน คิดเป็นร้อยละ 80.18 ด้านจำนวนผู้ร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลปากชม ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการจัดการศึกษาที่ส่งเสริมทักษะการดำรงชีวิต และเสริมทักษะการขยายอาชีพของประชาชนตำบลปากชม ไว้ในไตรมาส 3 4 ผลการดำเนินงานดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป้าหมาย 21 คน ดำเนินการได้ 50 คน อาทิเช่น 1. หลักสูตรพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง ดำเนินการได้ 2 หลักสูตร คือ หลักสูตรการทำแจ่วบอง จัดระหว่างวันที่ 7-10 มิถุนายน 2565 และ 19-22 สิงหาคม 2565 ณ คริสตจักรพันธกิจบ้านปากชม หมู่ 1 ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลย 2. หลักสูตรเพื่อจัดแบบชั้นเรียนระยะสั้น 31 ชั่วโมงขึ้นไป ดำเนินการได้ 2 หลักสูตร คือ หลักสูตรอาหารขนม จัดระหว่างวันที่ 14 ถึง 28 มิถุนายน 2565 และ 8 ถึง 18 สิงหาคม 2565 ณ คริสตจักรพันธกิจบ้านปากชม หมู่ 1 ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขอนามัยและสุขภาพจิต ดำเนินการเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2565 ณ อาคารอเนกประสงค์บ้านสงาว ตำบลห้วยพิชัย อำเภอปากชม จังหวัดเลย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องโรคฝีดาษลิง ดำเนินการเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2565 ณ อาคารอเนกประสงค์บ้านสงาว ตำบลห้วยพิชัย อำเภอปากชม จังหวัดเลย การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อาทิเช่น โครงการศึกษาเรียนรู้การดำเนินชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ 24 มิถุนายน 2565 ณ ไร่องุ่นยองเจเนเจอร์ฟาร์ม ตำบลห้วยพิชัย อำเภอปากชม จังหวัดเลย ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ตามที่กศน.อำเภอปากชม ได้มอบหมายให้กศน.ตำบลปากชม จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องในพื้นที่ตำบลปากชม และได้มีการติดตามผู้จบหลักสูตรการจัดการศึกษาต่อเนื่องในไตรมาส 3 และ 4 ผลการดำเนินงานมีผู้จบหลักสูตรตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ดังนี้ 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป้าหมาย 21 คน มีผู้จบหลักสูตร 30 คน เกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย 3 คน มีผู้จบหลักสูตร 5 คน เกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย 3 คน มีผู้จบหลักสูตร 5 คน เกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ 4. การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 3 คน มีผู้จบหลักสูตร 3 คน เกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ ด้านจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลปากชม ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยในไตรมาส 3 และ 4 จำนวนทั้งสิ้น 5 กิจกรรม อาทิเช่น 1. จัดสร้างแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เปิดให้บริการกับประชาชนที่มาใช้บริการ จัดทำทะเบียนคุมสื่อการเรียนรู้ และจัดกศน.ตำบลให้เป็นห้องสมุดสาขาของห้องสมุดประชาชนอำเภอปากชม ให้บริการยืมและคืนสื่อการเรียนรู้ 2. บ้านหนังสือชุมชน จัดมุมหนังสือตามหมู่บ้านเพื่อส่งเสริมการอ่านในชุมชนจำนวน 6 แห่ง 3. กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านตามอัธยาศัย วันที่ 24 สิงหาคม 2565 ณ ตลาดบ้านปากชม หมู่ที่ 1 ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลย 4. โครงการพัฒนาอาสาสมัครกศน.ส่งเสริมการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ 2565 นำอาสาสมัครกศน.เข้ารับการอบรม วันที่ 28 พฤษภาคม 2565 ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอเมืองเลย 5. กิจกรรมโครงการกศน.ตำบลปากชมเคลื่อนที่ ออกหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านและบริการแผ่นพับความรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้สู่ชุมชน ณ บ้านนาค้อ หมู่ที่ 2 ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลย ด้านจำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย กศน.ตำบลปากชม ได้ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชน อาทิเช่น การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านบ้านหนังสือชุมชน การจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนไตรมาสที่ 3 และ 4 ปีงบประมาณ 2565 กศน.ตำบลปากชม ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้และบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 7 กิจกรรม ซึ่งดำเนินการเกินค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ด้านระดับความสำเร็จการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลปากชม ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายในไตรมาส 3 และ 4 ประจำปีงบประมาณ 2565 อาทิเช่น ร่วมเป็นคณะผู้จัดการประกวดการแข่งขันธิดาพญานาค เนื่องในงานเทศกาลสายน้ำ สายลม เมืองปากชม มหัศจรรย์แห่งชีวิต ประจำปี 2565 กับส่วนราชการท้องถิ่นในอำเภอปากชม โดยร่วมกิจกรรมในการสนับสนุนทรัพยากรเพื่อให้ความรู้และร่วมนิเทศติดตามผลการจัดกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้บรรลุความสำเร็จตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ ร่วมเป็นวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้กับหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่อำเภอปากชม ด้านจำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย เป็นการจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมสนับสนุนตามความต้องการเร่งด่วนของประชาชน กศน.ตำบลปากชม ได้ดำเนินการตามโครงการนโยบายเร่งด่วนในไตรมาส 3 และ 4 ประจำปีงบประมาณ 2565 อาทิเช่น โครงการส่งเสริมสุขภาพกายและใจผู้สูงอายุ และโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล อบรมเครือข่ายดิจิทัลชุมชน ระดับตำบล Digital Literacy เพื่อสนับสนุนประชาชนใช้สื่อให้เกิดประโยชน์ พัฒนาการซื้อขายออนไลน์ สร้างเพจร้านค้าออนไลน์ได้ ด้านระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice จากนโยบายในการขับเคลื่อน กศน.สู่ กศน.ว้าว ของดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงาน กศน. โดยกลุ่มส่งเสริมกิจกรรมการศึกษาและเครือข่าย ได้ขับเคลื่อนการดำเนินการภายใต้นโยบายดังกล่าว โดยจัดให้มีการประกวดแข่งขันการพัฒนา กศน.ตำบล ภายใต้แนวคิด กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ที่ใช้หลักเกณฑ์การประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม กศน.ตำบลปากชม ได้ดำเนินการพัฒนากศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด และรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 1 ของการประกวดกลุ่มกศน.จังหวัดกลุ่มภูธานี ในปีงบประมาณ 2564 ปีงบประมาณ 2565 กศน.ตำบลปากชม ได้พัฒนากศน.ตำบล เพื่อส่งเข้าประกวดกศน.ตำบล 5D Premium Plus ภายใต้โครงการฝึกอบรมความรู้การบริหารจัดการพื้นที่ โดยใช้หลักเกษตรธรรมชาติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของกศน.ตำบล 5D Premium Plus ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด และเป็นตัวแทนจังหวัดเข้าประกวดระดับกลุ่มกศน.จังหวัดกลุ่มภูธานี เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2565 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 1 กศน.ตำบลปากชม เล็งเห็นว่ากศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ของกศน.ตำบลปากชม ได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่อง จึงพิจารณาเป็น Best Practice ของกศน.ตำบลปากชม จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย บุคลากร กศน.ตำบลปากชม ปฏิบัติหน้าที่งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย นอกเหนือจากบทบาทหน้าที่ตามตำแหน่ง อาทิเช่น งานทะเบียน งานธุรการ งานประชาสัมพันธ์ กศน.อำเภอปากชม และงานที่ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะทำงาน คณะกรรมการ รวมทั้งสิ้น 18 งาน เกินค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ จากการจัดกิจกรรมในพื้นที่ที่ผ่านมา กศน.ตำบลปากชม ได้มุ่งมั่นในการจัดกิจกรรมการศึกษาให้กับประชาชนอำเภอปากชม เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ พัฒนาด้านการศึกษาให้เท่าทันในโลกปัจจุบัน และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนสืบต่อไป เราชาวกศน.ตำบลปากชม มุ่งมั่นจัดการศึกษาตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพสืบต่อไป